ไป อุ้ย สู้ครับสู้ งูสู้ครับ สู้ครับสู้สู้ เอ้ย งูอะไรเนี่ย ครับสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ Cool Zaa ก็มาในธีมชุด สีส้มนะครับ สีแสดนะครับ ความตื่นเต้น ความมันความเร้าใจและมิตรภาพนะครับผมวันนี้นะครับเช่นเดิมนะครับผม Cool Zaa ไหนๆก็มาในชุดสีส้มก็จะใช้ซอมบี้เลื้อยนะครับ สีส้มนะครับ เจน1นะครับผม วันนี้นะครับหมายนะครับ Cool Zaa จะเลาะตีนะครับ ตามน้ำท่วมหญ้านะครับ เลาะในเมือง เดี๋ยวเรามาชมกันว่าวันนี้นะครับจะได้สักกี่ตัวกี่แต้มเอาให้เยอะที่สุดนะครับ ด้วยกบซอมบี้นะครับผมของค่ายจาเมกานะครับผมอย่าลืมนะครับผมเดือนเมษายนนี้เจน2นะครับผมลดจุดด้อยเพิ่มจุดเด่นเน้นได้ตัวนะครับ น้าเจินผลิตออกมาเพื่อนะครับพัฒนากบซอมบี้เลื้อยนะครับผมเน้นได้ตัวนะครับเป็นการจารึกนะครับแชมป์ปลาช่อนใหญ่นะครับผมกบซอมบี้เลื้อยนะครับผมโอเคนะครับติดตามผลงานวันอาทิตย์วันนี้ครับผมลุย มาแล้วครับหนึ่งแต้ม สวยงามครับ ดำเมี่ยมเลยครับผมดำเมี่ยมเลย ซอมบี้เลื้อยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ วันนี้ซอมบี้เลื้อยมาในสีส้มเหมือนชุดเลยนะครับมาในสีส้มเหมือนชุด นะครับ กัดโหดนะครับผม แย่ อดใจไม่ไหวนะครับผม <laughs> นะครับกวนๆมันหน่อยนะครับแหกหมานแต้มแรกครับ ดูไซส์ครับ นะครับ มิดคอ แต้มสองครับ แต้มสองครับ กัดโหดนะครับผม ยืนตีอยู่จุดเดียวนะครับผม นี่ครับ สีส้มเหมือนเดิมนะครับผม ยืนตีอยู่จุดเดียวนะครับ ไซส์ก็ รุ่นๆนะครับผมรุ่นเดียวกันนะครับดำเมี่ยมเหมือนเดิม นะครับซอมบี้เลื้อยนะครับตัวสีส้มนะครับวันนี้มาเหมือนชุดนะครับ <laughs> ชุด Cool Zaa ก็สีส้มนะครับมาเป็นธีมเดียวกัน โอเคครับไซส์สวยครับแต้มสองครับ กัดโหดนะครับตัวนี้ กระโดดกัดเลยครับตัวนี้ นะครับ โอ้พื้นที่อย่างสวยเลย เก๊ เก๊ มา ปลาอะไรครับ ปลาช่อนนะครับผม โอ้ มันจะอยู่น้ำแหนนะครับปลาช่อน <laughs> กัดแสลง <laughs> นะครับ ตัวเล็กๆเองครับผม <laughs> เบ็ดไม่ได้ทะลุนะมันคาบเบ็ด ซอมบี้เลื้อยนะครับ ซ้ำหมายเดิมนะครับ ตัวเล็กจิ๋ว <laughs> กัดแสลงนะครับ ตัวเล็กจิ๋ว เก็บครับวันนี้ เก็บแต้มครับ เก็บแต้ม